ส่งโมเมนต์ของน้องชิกิต้าและก็น้องเพรค่ะสำหรับคอนเสิร์ต Day 1 ที่ไทเป ก็มีโมเมนต์บรรยากาศมาฝากกันค่ะทุกคนรูแสงสีวันนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มไม่อายใครเวอร์เลยล่ะ ก็ได้เห็นโมเมนต์ของน้องๆเบมอนนะคะสำหรับรอบ sound check ค่ะนี่คือลุค sound check วันนี้นะคะเจ๊แคนวันนี้คือน่ารักฝุดๆไปเลย เป็นลุค sound check ที่ดีต่อใจมากๆเลยนะคะทรงผมนี้ก็คือขึ้นเอาไว้แล้ว น้องชีก็คือมาด้วยลุค all black ค่ะ ผมสีแดงเข้มยิ้มสดใสนะจ๊ะวันนี้ค่ะ
Would you give me right back? Show you that I'm nowhere easy.
นี่ค่ะแม้ว่าบอกว่าถ่ายไม่ได้ใดๆนะคะแต่ก็ยังมีคลิปของน้องๆเบมอนออกมาแล้วค่ะน้องชิกิต้านะคะทำเวทีลุกเป็นไฟเอเนจีสุดเต้นได้จึงมากค่ะแล้วก็ในช่วงของเพลงไซโคนะคะ part ของน้องชิกิต้าเหมือนกินแผ่นเสียงเข้าไปเป็นอาหารเสียงมีความ stable มากค่ะ เก่งเป็นที่สุดเลยนะนี่คือเด็กแกร่งของไทยเองนะคะเพิ่งกลับมาหลังจากที่มา boost พลัง energy ที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็กลับไปทำงานละล่าสุดสู้ๆนะคะ
Can you see
นี่น้องชีนะคะในช่วงของเพลง Drip ตามมาด้วยน้องแพรพริตานะคะแท็กกลุ่มไลน์ของเราคือดีเรียกได้ว่าลูกสาวแต่ละคนทรงงานหนักมากนะคะ ถึงไทเปก็ทรงงานฉ่ำเลยเพิ่มค่ะ2วันสุดท้ายจะได้พักผ่อนนะคะ คนสวยเด็กๆเบมอนคอนเสิร์ตที่ไทเปก็ใส่สุดไม่ยั้งเลยล่ะ หรือว่าจะเป็นจังหวะนี้นะคะ จังหวะสะบัดสะบัดโอ้ my god กะเอาตุยเลยค่ะเต้าชี้ ใน part ของน้องชิกิต้านะคะ part นี้ก็เวทีลุกขั้นสุด Energy คือที่สุดนะคะ ใส่สุดไม่ยั้ง ใน part ที่น้องจะขึ้นมาร้องนั่นเองค่ะดีงาม ส่วนใน part ลุคหวานๆนะคะ ก็น่ารักน่าชังในช่วงของ Really Like You เต้นกระดุกกระดิกและก็ร้องไปนะคนสวยขา เรียกได้ว่าเยจิ๋วคือยิ้มหวานให้คุณปลื้มด้วยนะคะ คุณโจปลื้มไปหาน้องชิกิต้าน้องแพรทุกเวทีเลยจริงๆค่ะ แล้วก็จังหวะนี้นะคะชียอนสะท้อนความน่ารักออกมาแล้วหนึ่งมีแต่ความสดใสเต็มไปหมดเลยค่ะวันนี้ แล้ววันนี้นะคะในช่วงท้ายคอนเสิร์ตเขามีรถรางด้วยนะคะ หรือว่ารถลิฟต์นะเพื่อนๆ เอาไว้ service แฟนๆ นั่นเองค่ะ ชุดท้ายคอนเสิร์ต CANNY คือเลิศมากแม่ นี่ค่ะน้องแพรในท้ายคอนเสิร์ตนะคะ บนรถเลื่อน บางคนรถเลื่อน บางคนบอกรถลิฟต์นะคะแล้วแต่จะว่าไปรถลากก็ว่าไปนะคะ น้องแพรสวยมากออร่ากระจายแบบนี้ไม่ตกหลุมรักยังไงไหวคะเนี่ย การแสดงก็เลิศปังน้องแพรพริตาผมเปีย vocal น้องแพรคือจึ้งสุดๆเก่งเป็นที่สุดเลยค่ะ น้องแพรนะคะ ในลุค sound check วันนี้คือน้องทำผมเปียสุด cute น่ารักมากมาย
Baby, would you like that? Baby, would you like that?
vocal น้องแพรคือดีงามที่สุดเก่งที่สุดเลยนะคะ หลังจากที่มาชาร์จพลังที่ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ น้องแพรไปเข้าดาวที่ไอคอนสยามมาแล้วก็ไปขับโกคาร์ทมีการ hang out กับเพื่อนนะคะ ก็กลับไปทำงานแล้วค่ะเก่งมากๆ โมเมนต์นี้นะคะ ก็ออกมาจากพี่โจปลื้มเช่นกันนะคะ เป็น part ของน้องแพรพริตา ดีงามสุดๆท่อนร้องท่อนเต้นละสายตามาได้เลยจ้า จังหวะนี้นะคะ เมื่อคุณปลื้มให้น้องชิกิต้าจุ๊บพี่ลูกาค่ะ น้องก็มีการบอกด้วยนะรอก่อนรอก่อนเอ็นดูสุดท้ายก็จุ๊บคนพี่สำเร็จค่ะดีใจใหญ่เลย นี่ค่ะอีกมุมนะคะ ที่น้องชิกิต้าเนี่ยมาหอมพี่ลูกะแบบไม่ทันตั้งตัวนะลูกะก็อึ้งนะคะ ปัดหลายรอบด้วยน้องน่ารักมากมายค่ะ มีโมเมนต์เด็กๆบนเวทีนะคะชิยอนthank you teacher นะคะ เป็นพี่อาฮยอนสอนน้องชิกิต้านั่นเองค่ะ
大家，大家真棒啊！真棒啊！谢谢老师，谢谢老师。
หรือว่าจะเป็นโมเมนต์นี้นะคะ ของน้องชิกิต้าแล้วก็พี่อาสาวันนี้ชิสะคือสวยเวอร์ ยื่นไมค์ให้คนพี่แล้วหนึ่ง ภาพนิ่งของเต้าชีคือโคตรสวยเลยจ้า เป็นพี่สาวจีนมากเวอร์กางเกงก็น่ารักมากมายนะจังหวะนี้นะคะ น้องชิกิต้าของเราท่านั่งคือดูสบายมากเกินไปไหมคะลูกสาว นี่นะคะ ใครทำทรงผมให้น้องชิกิต้าวันนี้มาเอาเงินด่วนๆเลยค่ะ เอ็นดูดีงามมาก จังหวะโยนบอลก็เลิศชุดของน้องชิกิต้าท้ายคอนเสิร์ตคือปังไม่ไหวค่ะคุณนะเด็กๆท้ายคอนเสิร์ตก็สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะบนเวทีนะคะเอ็นดูมากช่วงสนทนาค่ะ แล้วก็เล่นกิจกรรมกันนะคะ ของน้องแพรน้องแพรถามอะไรที่เป็นโมเมนต์ฮิวใจล่าสุดของหนูเร็วๆนี้ค่ะ ทุกคนก็ตอบขับรถนะคะ น้องแพรก็บอกขับรถรู้ได้ไงอะคะแม่แม่เอ็นดูเขารู้กันหมดแล้วนะคะว่าหนูชอบขับรถไปขับโกคาร์ทล่าสุดค่ะ
What's been the most relaxing or healing moment for you recently? What? Relaxing moment? 뭐겠지? Relaxing. Driving? Driving? How'd you guys know that? I wanna say
เรียกได้ว่าน้องแพรก็คืออัจฉริยะทางภาษาเวอร์นะคะ ตอนนี้ภาษาจีนก็คือดีขึ้นมากว่าอย่างนั้นทั้งทักษะสำเนียงคนจีนชมน้องเต็มเลยนะคะ เก่งมากๆ คนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อันนี้ก็คือน้องอาฮยอนนี่ถึงกับแบบว่าโอ้โห อึ้งเลยนะคะ กับความสามารถทางด้านภาษาค่ะ
I'll stand next to my 老师 right here. Okay. 老师 gotta help me if I. Wow. Okay. 我很幸福能跟大家见面。今天很开心啊，谢谢你们今天来看我们。
还没结束，我们一起还到去最后，最后。我是爱你们。
อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเฟนคอนสู้ๆนะคะ น้องๆ Baby Monster ซึ่งคอนเสิร์ตที่ไทเปค่ะก็จะมี 2 วันติดนะคะ อีกแป๊บๆก็จะได้ไปพักผ่อนกันนั่นเองนะคะเบมอนสู้ๆค่ะทุกคนเลย
大家好，我是 I'm already so excited to be here. Are you guys ready? Yeah! Let's go.
大家，大家真棒啊！
真棒啊！谢谢老师，谢谢老师。